กันหมาผู้ขาจักซิดใส่คนที่อาจารย์กรรมก็หายผู้ขาจักซิดใส่คนเป็นไข้บางคนบางห้อยก็หายผู้ขาจักซิดใส่คนเจ็บไข้ของเหม็นเป็นพยาธิผู้ขาจักซิดใส่คนที่คอขาดเป็นกินก็หาย ผู้ขาจักซิดใส่คนที่เห็นล่างฟ้าเนาผู้ขาจักซิดใส่คนที่นกเข้าห้องผู้เข้าฝนก็หายผู้ขาจักซิดใส่คน เห็นล่างงูเข้าบ้านผู้ขาจักซิดใส่คนหมดบ้านเป็นผัวเป็นผีเป็นก็หายพระคอระงับพระเจ็บระงับพระไข้ระงับพวกพระพุทธธรรมสังฆสังฆังยศการงานอันนี้สิที่จะบอกเก็บ ผู้ขาจักซิดใส่ผู้แต่งงานผู้แต่งงานแต่อยู่ อายุยืนอยู่อย่างมั่นขวัญยืนแต่เป็นคนดีเป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้ผู้ขาจักซิดใส่คนทุกข์คนทุกข์ก็จะกลายเป็นคนรวยผู้ขาจักซิดใส่ควายควายก็กลายเป็นควายขาวแก้วผู้ขาจักซิดใส่ร้านค้าที่เปิดเงินแล้วก็มั่งมีเงินคำ ผู้ขาจักซิดโบสถ์และโบสถ์แล้วก็เป็นรับใช้ของประเทศผู้ขาจักซิดใส่นักเรียนนักเรียนก็กลายเป็นเมืองหลวงผู้ขาจักซิดใส่ผู้นักเรียนนักศึกษาได้เป็นดีบ่หน่อยผู้ขาจักซิดใส่ควายหาควายก็ได้เป็นบ่าวเป็นนายผู้ขาจักซิดใส่ข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตผู้ขาจักซิดใส่สมบัติชั้นโตได้เป็นน้อย ก็ได้เป็นพระยอดแก้วโอมานแล้วด้วยบาทพระคาถาพระองค์ทางเมวะมูลมาหามังมูลสวะหูอยู่ดีมีแห้ง
เจ้าบ่าวแปล
โอ้ครับ ลืมเหลือบไปทางซ้ายมือไปเห็นพานโอ้ย เหลืองอารามงามตาดีครับ ช่วงต่อไปครับก่อนที่จะทำพิธีก็ขอเชิญเจ้าบ่าวสวม สร้อยให้กับเจ้าสาวครับเพื่อเป็นการจองไว้นะตีตาจองนี่ตีตาจอง ห้ามใครอย่างว่างั้น
ก้มลงจะพอก้ม ถ่ายรูปนะถ่ายรูป
ยกมือไหว้หน่อยยกมือ
ไปตรงมือสวยๆอายุวันนังสุขังพลังเด้อ มีอายุของโลกเหลือแหวนอีกหนึ่งแหวนอีกสองแหวนครับ
แหวน พี่เขาสวมให้แล้วก็ต้องกราบเขาหน่อยนะนี่คนเคยแต่งมาแล้วนี่ อันนี้เป็นครั้งแรกแมนบอ
เอากราบก็กราบตัวบ่พลาด
กราบเลย
ว่าท่านจะท่องผู้กราบกราบเพื่อละ50เชือกกราบที่ไปเอาท่องมาให้
จะได้กราบก็วันเดียวนี่แหละ เอากราบบนตักเลยลูกงาม
เสร็จแล้วก็กราบลงบนตักหนึ่งหนกราบคนเดียวกราบคนเดียว กราบคนเดียว ทั้ง ตากล้องเตรียมบันทึกภาพด้วย เตรียมบันทึกภาพด้วย มือร่วมหัวด้วยให้พรไม่เป็นไรไม่รู้เป็นไรก็บอกกันทันที
ต้องก่อนเดี๋ยวอาบัติ
ตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังเขินนะไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะถ้าบ้านนี้เรียกว่า หนึ่งถ้าฉะนั้นก็จะคุ้นเคยไปเองนะครับ ครับต่อไปก็เข้าสู่พิธีต่อครับเสร็จพิธี
หมอดไว้
เป่า
นั่นนะ ครับพนมมือขึ้นเด้อพี่น้องเขานั่งยังไม่ทุกก็ได้ครับวันนี้ แต่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเพิ่นพนมมือขึ้น แต่ว่าเพิ่นเหลืออ่านซื้อยากอยู่หรอก
พอแล้วตัว
ยังครับมันแล้ว
โอ้ยเอา
มันได้สู้จะเนาะโอ้ย
ว่ามันแล้วแล้ว
เอาพนมมือขึ้นเด้อเจ้าสาวเจ้าบ่าวจับดอกไม้ได้สายสิญจน์ด้วยพนมมือไว้
ก็ได้ว่าควรอย่างเนี้ย
สำหรับญาติพี่น้องเราก็นั่ง คุยกันไปเรื่อยๆก็ได้นะครับคุยกันเพื่อว่าให้มันทับถมเสียงพามเนี่ยไม่เสียงไม่ดีเท่าไหร่อยากให้มีเสียงทับถมอยู่
โอ้ย ภาพใหม่เด้อ
ตั้งใจเด้อลูกหลาน สี วันนี้แม่นวันดีวันดิถีอันกโสเปิดไปนี้แม่นเปิดไปจัน ขันใบนี้แม่นขันพิเศษผู้เหนือเกตปอนลงมาเทวดาเอามาสู่ เอามาอยู่ในเคหาสองสามีภรรยาจักได้เกิดพระอินทร์เปิดซองพระแก่
หัวจะสูงหลายหัวตะกอน หัวไม่ยิง
พาพลแลเปิดพระโอษฐ์ว่าวันนี้หายโทษทั้งมวล บ่เบือน